ยามลมโชยโบกโบยพัดมา มันสุขอุราแสนเพอเอ้ย
ว้ายนั่นไง
ไม่ทางใด
ไปกับไอ้บอเขียวแล้ว
ก็แสนเพลิดเพลินผู้หญิงจะเมินจะไม่มอง
ตายแล้วมั้ง เอา
ไปแล้วกำลังไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จ่อไอ้วอลให้หน่อยจ่อไอ้วอลให้หน่อย
นั่นไง
แม่งตั้งไอ้วอลรัวๆเลย
เดี๋ยว
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยยิงมัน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  ยิงยิงยิง
มันล้มแล้ว
เออเออ เออเออ
จะชุบ เอื้อ
เฮ้ยทำไมโทรศัพท์ค้าง
ออม เราอยู่ในเกมออม เธอได้ดูเธอได้ไอ้โมโก้
ไม่รู้
สามวันหรือได้
ว่า อยู่ในเกมกันน่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ้าว มาละสามคนเองอ่ะออม
ออกแล้วเหรอคนหนึ่ง
มาละสามคนเองอ่ะเราจะรอดกันไหมอ่ะ ออม
เราว่าไม่น่ารอดอ่ะ
ไม่น่ารอดใช่ไหมออม
อืม
ฮัลโหลออมอ้าวออมออกจากเพื่อนเหรอ ไปตามออมก่อนเรามี skin รถลัมโบแกนี่ด้วยนะ ออกใหม่
รถคันไหนอ่ะเป็นแบบโมโคเหรอ
เอออโมโคอ่ะอโมโค
Okay.
เธอมีไหม
โมโคมีตั้งนานแล้วเรามีตั้งนานแล้ว
ฮะ เราก็มีตั้งนานแล้วเราเพิ่งมา
มันเป็น มันอยู่กับรถสปอร์ต
เป็นลาจีน
นะที่เรา คุณ
ใช่ไหม เพื่อน love อ้าวเพื่อน
ไม่
love ทำไมเลือด่
นี
เหลือเท่านั้นไม่อยากจะเชื่อ
Nope.
สาธุสาธุขอให้ออมไม่ตาย
อะไรเหรอ
เธอเบอร์ไหนอ่ะ
เราเบอร์สาม
ออมออมเธอเบอร์สองเหรอให้เบอร์สามเหรอ
ใช่ อืม เพื่อนเธอออกไปแล้วเหรอ
เพื่อนอะไร
ออกทำไมอะเพื่อนเธออะ
เราเกลียดเพื่อนโรงเรียนที่สุดเลยแต่เราชอบ
ทำไม ทำไมเธอถึงเกลียดเหรอ
เธอเป็นเพื่อนใหม่ของเราอะ
เธอคือเพื่อนใหม่ของเรา
เพราะว่า เราไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วยเพราะเพื่อนเราก็ออฟไลน์ไม่ยอมเล่นเลยอะ เล่นไปก็โดนด่าไก่อีก
โอ้โหน้อง
แต่เพื่อนเรามาว่าเราไก่แต่เพื่อนเราตายก่อนอะ สรุปใครไก่กันแน่ก็ไม่รู้
<laughs> เอาวะเอาวะ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
เออคิดดู
อืม
ว่าเธอไก่แต่ตายก่อนอะ
อ่า
คิดดู
เราไม่ได้ตายก่อนแต่เพื่อนเราอะตายก่อนแต่ทั้งที่เพื่อนเราว่าเราไก่
อืม
เอาวะ
โง่ที่หายเลยเนาะ
เออ
ทีหลังก็อย่าหัดว่าคนอื่นเนาะ
เอาวะ
ใช่ ใช
เพื่อนโดนยิง่แล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไก่แต่ตัวเองตายก่อน
เราก็งงนะเราขนาดเรายังไปบอกกับปู่เราเราก็งงแบบ
เออ
งง ว่าคนอื่นเราตายก่อนได้ไงอะ ทั้งที่ตัวเองก็แบบไก่เหมือนกัน
เออไม่ได้ไก่สักหน่อย
ขนาดอะ ขนาดแรงเรายัง
เพื่อนเราไก่พาเราตกไอ้ชิบหาย
อืม <laughs>
เธอเคยพูดเธอพูดมึงกูกับเพื่อนไหมอะ
อะไรนะ
เธอพูดมึงกูกับเพื่อนหรือเปล่า
ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ
เราเกลียดเพื่อนที่สุดแต่เราไม่เกลียดเธอ
Okay.
เพื่อนเราชอบว่าเราไก่แต่ตายก่อนทุกครั้ง
เราบางครั้งเราไม่ค่อยชอบเพื่อนที่โรงเรียนเราเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะโดนแกล้งบ่อย โดน
เดี๋ยวเราจะ
เพื่อนอีกคนนึง
วงจุดไปหาก่อน
เราก็จะแบ่งเป็นเราก็จะโดน แบบว่า เพราะมันมาเป็นตี้อ่ะ
ไอชิบหาย โห
มันมาเป็นตี้
ไปหาที่ชุบออกก่อนเรามีกี่เหรียญวะเรามีอยู่2เหรียญต้องหาอีก2เหรียญอะเพื่อนเล็บ
เรามี2เหรียญนะ
เพื่อนออกนะเดี๋ยวเราจะชุบเธอเองเรามีอยู่2เหรียญต้องไปหาอีก2เหรียญนะออก รอก่อนนะ
แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
ฮะ
แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อตูนครับ รู้เสียงอะไร ว้ายกูตกใจหมด
อ๋อเหรียญเพื่อนเอาไปเหรียญ
ตูน
ฟัง
น้องน้อง น้องครับ น้องครับพี่มี2เหรียญนะ
อะไรอ่ะ
เอาพี่ขอ2เหรียญได้ป่ะเดี๋ยวพี่ไปชุบเพื่อนให้เบอร์3อะ
ได้ดีเลย เดี๋ยวเอาไปแลกของอีกไหมเปล่า
ไม่เราจะชุบเพื่อนอ่ะนี่เอาไปแลกเอาไปชุบเพื่อน
ไม่แน่ ขอบคุณ นี่ไงตู้มันอยู่ที่บ้านนี้
Okay.
บ้านไหนวะจำไม่ได้แล้ว บ้านนี้บ้านนี้
ใช่ใช่บ้านนี้บ้านนี้
หาตู้อยู่ไหนนี่ไง แอดนะ
เอ้ย
เย้ กับคนนะพี่
ครับผม
พี่มีตัวละครกี่ตัว
ฮะพี่มีตัวละครเดียวครับพี่เพิ่งสมัครใหม่ครับ
อ๋อ แกอยู่ข้างบนฟ้า
พี่เพิ่งหัดเล่นอ่ะน้องน้องแบกพี่ด้วยนะตานี้
อ่าฮะ
อือ
เราต้องช่วยกันแบกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วต้องอยู่ด้วยกัน ถ้านั้นตายแน่
แล้วเธอฆ่าได้กี่คนแล้วเธอฆ่าได้กี่คนนะ
ฆ่าได้สุดคน
เราเก็บไปสาม
เฮ้ย ใครเก็บไปสามคนอ่ะ
เบอร์สาม
เดียว
เบอร์สาม
ฆ่าไปสามได้ไงวะ
เออ
ระวังด้วยนะเราเจอคนอยู่แล้ว
แต่
ระวังคนด้วยนะ คนหัวอะไรวะทำไม่ได้แล้ว
โดนเหรอ
เน็ตไฟไม่
เดี๋ยวเราย้ายที่ไหมอ่ะ
ไป ตามหัวหน้าไปอุ้ยเก็บเกาะก่อน
แต่ถ้า
เป็นสกามีส
คนน้อยแล้วแต่ถ้าคนมันน้อยแต่ว่าเราอย่าออกนอกวงนะวงมันแรง
โอ้ วงมันแรงใช่ปะ
ใช่
<laughs> ลุงมันทำ
หัวเราะทำไมล่ะ
วงมันแรง
ลมมันแรงอ่ะ
วงไม่ใช่ลม อุ้ย
ออมเจอ ออมโอ้ยน้องหวินออม เธอนึกว่าเรา เหรอเราเป็นผู้ชายนะเราไม่ได้เป็นผู้หญิง
เหรอ
เราเป็นผู้ชาย
เฮ้ยยังไงมีคน มีคนมีคนมีคนเพื่อนมาเลย
ไปช่วยพี่เขาแล้ว
เร็วเร็วเร็วตรงสะพานตรงสะพานเหลืองสะพานเหลือง ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
โอเคเดี๋ยวไป
เนี่ยสะพานเหลืองตรงพี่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 
เอ้ยนะ
ใจเย็น
ตรงพี่มาด่วนเลยมาด่วนเลยนะครับน้องมาด่วนแล้วครับน้อง
ด่วน
ๆกำลังไป
ผมมีไอ้บอย
คนกำลังเอาตามมาอยู่รัวเลย
เอาจัดเลย
ขอเก็บยาแป๊บไม่มียา
เอา
ไปแล้วกำลังไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จ่อไอ้วอลให้หน่อยจ่อไอ้วอลให้หน่อย
นั่นไง
ไปตั้งไอ้วอลรัวๆเลย
เดี๋ยว
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยยิงมัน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  ยิงยิงยิง
มันล้มแล้ว
เออเออ เออเออ
จะทุบ เอื้อ
เฮ้ยทำไมโทรศัพท์ค้าง อ้าว
โอ้โหเพื่อนสุดยอดมากเลยเพื่อน
ทุบ กระสุน
โอ้
ไม่ยา เก็บยาไปเดี๋ยวเราไปแบ่งกัน เอาปืนยิงยาไหมเดี๋ยวยิงยาให้
ไม่เป็นไร
เราเลือดเต็มแล้ว
เรามียาครบแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเราโดนยิงเราโดนยิงเราโดนยิง เราโดนยิง
ระวัง
ทางลงเก็บเครื่องบินอ่ะทางลงเก็บเครื่องบินอ่ะ
นั่น เดี๋ยว
โอ้ยแรงตกอ่ะ ว้ายไอ้ก็แบบ
เพื่อนระวังนะ <laughs>
นี้ มันอยู่ไหนอ่ะ
ข้างบน
อยู่บนอ่าว
ล่วงแล้ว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 
เลยอ่ะ
อ้วนแล้ว
ค่อยๆเดี๋ยวตาย
ใช่เราเกือบตายเลย เฮ้ยเราเก็บเครื่องบินมีอีกเราเก็บเครื่องบินมีอีก
ยา
เพื่อนระวัง
มาหลบตรง airdrop ก่อน
เราเกือบตายแล้วเนี่ยเพื่อนไม่นะ
เลื่อนให้เรา
เอาปืนยิงยาใครจะเอาปืนยิงยาไปก็เอานะเอา
ยิงให้เราหน่อย เอาปืนยิงยายิงให้เราหน่อย ขอบคุณ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ลงเก็บเครื่องบินอ่ะมันน่าจะเขาจะชุบเพื่อนอ่ะเขาน่าจะชุบเพื่อนลงมาระวังด้วย
เดี๋ยวมันออกมาเราต้องอยู่ในวงขาวก่อน
ใช่
เรา
หวาน
ต้อง
เช้าน้อยบาย
เพื่อนเนี่ยข้างหน้ามีคนเพื่อนข้างหน้ามีคนตามมาช่วยหน่อย
อย่า
โอเค
ไว้ผม
ใช่ไหม
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว ยังไงมีคนลงเพิ่มมีคนลงเพิ่ม
ไม่ได้ไม่
มีคนเกิดมันยังไม่มีปืน
คน
มีคนเกิดเดี๋ยวเราไปยิงก่อนนะเรามีลูกซอง
ว้ายนั่นไง แม่
เฮ้ยตรงไหน อ๋อไอวอ
ว้าย
ไอวอเขียว
ไอ้บอลเขียว
โอ้เขียว
เฮ้ยมันออกไปจากไอ้บอลเขียวแล้ว
ล่วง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 เพื่อนล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับ
ใครยิงกระทะวะ ฮะ
นู่นมันน่าจะอยู่ข้างบน
หลังเหรอ
แต่นู่นไปไหน
โอ้ย โอ้ยทางซ้ายพี่ทางซ้ายมันยิงผม
ทางไหนทางไหนครับทางไหนครับ
ทางซ้ายทางซ้าย
ขอแบบสถานที่ได้ปะเราไม่รู้ว่าซ้ายไหนซ้ายทางทิศไหนจากตรงไหน ขอเป็นเลขได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้
ซ้ายตรงวงเหรอ
ไหนอะ เฮ้ยกับระเบิดเกิดขึ้น
หอนาฬิกาน่ะตรงไหนสัก
นาฬิกาเหรอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงสะพานเหลืองสะพานเหลืองสะพานเหลืองที่เรายิงกันเมื่อกี้สะพานเหลืองที่เรายิงกันเมื่อกี้ มาสะพานเหลืองที่เรายิงเมื่อกี้เราต้องจัดเขาแล้วนี่ไงเขากำลังฟาร์มชิวๆเลย
บนหรือล่าง ไปด้วย
มีสองคนมีสองคน ระวังนะ
โอ้เลโซน เลโซน
โอ้ยมีสามเพื่อนมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเพื่อนตามเรามาออกจาก red zone ออกจาก red zone เพื่อนเราตามเรามาตามเรามาเราจะต้องจัดการเขา เฮ้ยชิบหายแล้วอ้าว my god
ทำไมคือตัวพี่ไม่
เนี่ยตรงเราตรงเราตรงเรา
โอเคเดี๋ยวเราไป ไม่มีปืนฉากอุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าบ้านมาก่อนเข้าบ้านมาก่อนเข้าบ้านมาก่อนเพื่อน
เออ
เออ
แล้วมันอยู่ตรง โรงเก็บ
ในสะพานเราเก็บเครื่องบินก็มี
นี่ จากหน้าต่างได้ไงมันมาแล้วว่าหลังเข้าหลังเข้า
อ๋อเขาอยู่ข้างบน ระวังนะข้างบนมันมีอ่ะ
มาแล้ว
ในสะพาน
โอ้โหเลือดเราจะไม่มีแล้ว
ถอยมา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 
อุ้ย โอ้ ตั้งไงวะตั้งไงวะ
มันเยอะอ่ะมันเยอะอ่ะเพื่อนถอยจากตรงนี้ถอยจากตรงนี้ถอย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 
ข้างหลังมันหน่อย อุ้ยข้างหลังเราด้วยนะระวัง
ใช่ข้างหลังมีข้างหลังมีมันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากอ่ะเรายิงยากอ่ะ
อุ้ยเราโดนอ่ะอุ้ยใครชุบวะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ใครชุบอ่ะ ตรงนู้นตัวคู่ไหมอีกหนึ่งตัว
เรา
ระวังนะ เราโดนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ระวังหลังนะระวังหลังนะหลังมาสอง
อุ้ยยา เราขอเก็บยาแป๊บ
ผมยิงให้
ระวังนะวงมาแล้วอุ้ยทุกคน วงมาแรง
ระวังระวัง
มาแรงนะอุ้ยเฮ้ย วงหยุดแล้ววงหยุดแล้วใครก็ต้องช่วยตั้งไว้ว่า
มันไม่ทันแล้วอ่ะเพื่อนเราขอโทษ
ไม่เป็นไร
มันเยอะเกินไปอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะเราขอถอยก่อน
ระวังนะ
ไอ้เหี้ย วงมันแรง
วงมาแรงนะระวัง ติดออกวงทำไม
โอ้โหเราไม่มีของเลยอ่ะ
ขี่ไก่โต๊ะ
โน่เหรอ
โอ้ยเร็ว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  เวียนหัว
ระวังนะ ระวังหลังนะ มาแล้วยิงเลย ระวัง ฟังฟังถือ
อ้าวไม่นะ
วอเร็วจังอ่ะ ทำไมต้องรอเร็ว ไปเร็ว
มันมีคนล้านเรา
ระวังนะ
กระบองเพชรเหมือนกันเลย แต่อย่าเพิ่งมาพูด
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
พี่ตายแล้วมั้งอ่ะ
โอ้โหเราจะตายแล้วเพื่อน
ระวังนะ แต่ว่าจำไว้แหละ ว่าเก่งจริง
โอ้โหเราเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้
ใจเย็นก่อนเธอใจเย็นเธอใจเย็น
สุดยอด
ให้ระวังมันปลอมเป็นอันนี้นะ
เราแทบสู้ไม่ได้เลยเมื่อกี้โอ้โหเราไอวอลจะหมดแล้วไอวอลเหลือลูกเดียวเอง
ต่อยไหมอ่ะจ๋า
เหลือสองคนกับไอ้วอลลูกเดียวเนี่ย
ระวังนะมันเหลืออีกสองคน
ใช่เหลือสองคน
มันอาจจะเป็นที่เดียวกันก็ได้
นั่นไงเขายิงแล้วเขายิงเราหรือเปล่า
ระวังนะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวมันได้ยินเสียงเท้า
เฮ้ยเขายิงคนละคนกัน
ค่อยไปนะ มันอยู่ในวง
ไงเขายิงกัน
สู้ๆนะ เอาปืนที่เธอยิงหัวแตกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวรอให้มันมาตรงนี้ก่อน รอรอรอ
อุ้ยเราล่วง
อ่ะ ลงทำไมอ่ะ
เรียบร้อยเราไม่ได้ตั้งใจ
ต้นตาเสร็จแล้ว ลิ้นพันจะหมดแล้วอ่ะเอ้ย
อ๋อเราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
ยิงเลยร้อย
ขาวโอ้ ผมชอบ
ร้อยเลยร้อยเลย มานี่เลยเป็นลูกเอ้ย
เย้ที่หนึ่ง <laughs> โอ้เป็นไงเพื่อนเราได้ที่หนึ่งแล้ว
อุ้ยขอบคุณที่ช่วยเราดันแรง
ไม่เป็นไรครับ